นี้นะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักนะครับช่วงสองทุ่มโอ้โหผมเพิ่งจะมาถึงจาก ร่วมงาน นะครับ จากการร่วมงานนะครับดูฝนครับมาอย่างหนักเลยครับ ดูรถผมยาวเข้าไม่ได้จอดข้างนอกเลยครับผม ตกหนักจริงครับวันนี้หนักกว่าวันก่อนนะ ดูครับดู ดูครับ ดูฝนตกลมแรงครับวันนี้แบบลมมาครั้งเดียวเลยนะครับมาครั้งเดียวเลย ปื้มเดียวเลยครับผม ดูครับ ไม่มีปีไม่มีขลุ่ยเลยครับผมตกแรงมากเลยวันนี้ โอ้ สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายข้างนอกดูครับโอ้ ดูครับ ไปเอารถไม่ได้เลยครับรถจอดอยู่ข้างนอกลมก็แรงครับวันนี้ไม่วันก่อนยังไม่เท่านี้นะครับ ลมกรรโชกมาครั้งเดียวครับ ปื๊ดเดียวแล้วตามมาด้วยฝนเลยครับดูน้ำไหลครับ ไหลคลองครับ อย่างแรงเลยผมเพิ่งจาก ไอ้กั้นคันนาเมื่อวานนี้ครับมาแล้ววันนี้อย่างหนักเลย ดูครับเพื่อนครับ โอ้ยหนักจริงๆครับผมหนักจริงๆครับ ดูดูครับผ้ากันฝนบ้านผมครับ อันนี้บ้านคุณแม่นะครับผม ลมแรงมาก ลมแรงมากเลยครับผม โอ้ ลมมาปื๊ดเดียวเลยครับวันนี้ นะครับอย่างหนักเลยครับ เอาซาแล้วซาแล้วซาแล้ว ซาลงนิดนึงนะครับผม แต่ก็ยังมีฟ้าแลบอยู่นะครับ ฟ้าแลบอยู่ โอ้สุดยอดครับสุดยอด หนักวันนี้หนักน้ำไหลบ่าคลองแล้วครับคลองระบายน้ำจะถ่ายให้ดู นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ช่วงสองทุ่มนะครับสองทุ่ม หนักมากๆเลยครับผม โอ้ เดี๋ยวยังไงจะนั่งอยู่อีกทีนะครับเริ่มซาแล้วครับ ตกประมาณยี่สิบนาทีครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้นะครับเอาสั้นๆก่อนนะครับไม่ไหวครับฟ้าแลบครับเข้าบ้านก่อน ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผม พายุมาแรงครับวันนี้ครับขอบคุณครับไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้ว